สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับเก้ามาเชียร์สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนเด้อครับผม
มื้อนี้ ค่ะสิพาไปตามเลขหลวงพี่เนาะ
ครับ
ค่ะ หลวงพี่งวดนี้เพิ่นก็มั่นใจเนาะ
ครับผม
งวดว่าหันเพิ่นเข้าเจ็ด เลขเด่นเด้อค่ะท่านผู้ชม บ่รู้ว่าหลวงพี่ บ่เคยหลุดเลขลางเนาะ
แมน
ค่ะมาเปลี่ยนเลขบนแทนหรือเพิ่นสิเก็บแต้มเลขบนแทนก็บ่จักค่ะท่านผู้ชมค่ะพี่น้องเพิ่นถามมาหลายคนว่า เลขร้อยน้ำเชี่ยได้มาไป ค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
น้ำเชี่ยสิปล่อย เลาะๆใกล้มือพุ่นละเนาะ
ครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมพี่น้องเพิ่นก็ถามหาเลขร้อยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เลขร้อยนี่ ก็มีผู้ใหญ่ที่ป้อนตัวเลขให้น้ำเชี่ยมาหลายเดือนแล้วเดิค่ะท่านผู้ชมค่ะมีพี่น้องโทรมาหลายคนเนาะว่า เลขร้อยนี่ มี ได้ให้ผู้ใดอีกบ่ค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้น้ำเชี่ยผู้เดียวเด้อค่ะ
ครับ
เพิ่นบ่จับคู่ให้จักเที่ยค่ะท่านผู้ชมเพิ่นให้แต่ที่ว่าที่น้ำเชี่ยออกมาออกกันเนาะ
ครับ
ค่ะ เพิ่นบ่ได้จับคู่ค่ะคือเลขร้อยค่ะเอาเลข3ตัวนั่นกะ เดี๋ยวน้ำเชี่ยล่อเลขร้อย ล่อให้มันครบหมดทุกสำนักเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิเอาเลขมาประกบให้มันครบ8ชุดที่ออกตอนนั้นเนาะ
ครับ
ค่ะใจเย็นๆเด้อค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่เด้อครับผมซื้อลอตเตอรี่
ค่ะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ สิประกบให้ บ่ต้อง ร้อยเป็นร้อยสิบเป็นสิบหน่วยเป็นหน่วยเนาะ
ครับ
ค่ะเอาไปซื้อรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะท่านผู้ชม
อย่างที่นางเชียร์ได้ซื้อไว้เนี่ยเนาะ
ค่ะแม่นอยู่ค่ะท่านผู้ชม
ครับผม ไปซื้อลอตเตอรี่มาพร้อมครับผม
ค่ะ ซื้อลอตเตอรี่มาน้ำเชี่ย น้ำเชี่ยก็อยากบอกพี่น้อง FC เนาะค่ะว่า ให้แคปไว้เด้อค่ะฟ้าวจดค่ะน้ำคือมีบทเรียนแล้วค่ะ ฟ้าวจดก็สิบ่พยายามแชร์เนาะ
ครับ
ค่ะฟ้าวจดเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับผม
ค่ะ พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
แนวทางเบิ่งเอาครับผม
อู้สร้างใหญ่เนาะ ค่ะ
เส้นทางนครนายกเด้อครับผมนี่
งามอยู่เนาะ
ครับ
ค่ะ วันหยุดแม่ค่ะท่านผู้ชม น้ำเชี่ยก็เลย ออกมามันเครียด <laughs> ค่ะ เอา ไปเบิ่งตัวเลขหลวงพี่ปริศนากันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวทุกช็อตทุกคลิปที่พี่น้องเพิ่นขอมาน้ำเชี่ยก็สิตาม แต่ละคลิปแต่ละคลิปให้เนาะ
ครับผม
พอสำเนียงตัวเน้นค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นกันเป็นแนวทางครับพี่น้องก็อย่าไปอันเชื่อมั่นหลายเพราะว่ามันมีเขามีหลุดเนาะแนวทางตัวเลขครับผมอีหยังกับมันก็บ่แน่นอนครับ
ค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม น้ำเชียสิเว้าย้ำดูๆพี่น้องเพิ่นว่าอยากให้น้ำเชียเว้าย้ำตัวเลขคือจัง อยู่น้ำเชีย น้ำเชียก็สิเพลาๆลงเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับเฮาก็บ่รู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะพี่น้อง
ค่ะ
มันก็บ่แน่นอนครับผม
ค่ะ เอาไปเบิ่งตัวเลขหลวงพี่ปริศนากันเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะอันซื้อสลากกินแบ่งไว้เนาะ
ครับผม
ค่ะ
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อครับผม
ค่ะ
มื้อนี้ก็มาเขื่อนนครนายกแล้วครับพี่น้องพอดี
วันหยุด
ทางครับผมทางออกก็เลยเห็นว่ามีสวนดอกไม้งามๆก็เลยอยากจะถ่ายมาให้พี่ให้น้องได้รับชมกันนี่ครับผมเปลี่ยนบรรยากาศให้ คุณน้ำเชียเขาได้สบายใจนะครับเนาะ ครับผม
หัวได้และล่ะค่ะท่านผู้ชม
ก็เช่นเคยเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม
ค่ะ
ครับ หลวงพี่ว่าจังใดก่อนน้ำเชียร์งวดนี้
หลวงพี่เพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจค่ะค่ะเอามั่นใจทุกสำนักล่ะค่ะท่านผู้ชมตัวเลขเพิ่นก็คำนวณเอาเนาะ
ครับผม
ค่ะ ให้พี่น้อง FC เพิ่น พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1พฤศจิกายน64ค่ะ
ครับมักกระจัดคัดกระพานเด้อครับแนวทางตัวเลขก็เอามาให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับนี่ก็เป็นบริเวณสันเขื่อนครับผมเขื่อนขุนด่านครับผม
ค่ะ งามบ่ค่ะท่านผู้ชมดอกไม้สวนหย่อมเพิ่นจัดค่ะ ตัวเลข งวดนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ของหลวงพี่น้ำเชี่ยวคิดว่างวดนี้นี่ สิเข้าคือจังงวดว่างหันอยู่เด้อค่ะหลายๆสำนักค่ะตอนนี้
ครับ
ค่ะพี่น้องเพิ่นก็รอเลข8ชุดเลข3ตัวเฮาเนาะ
ครับผมที่น้ำเชี่ยไปซื้อลอตเตอรี่มาได้อครับผม
ค่ะ
ฝันดีบ่จังไหนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเด้อครับผม
ฝันดีอยู่ค่ะท่านผู้ชมคลิปหน้าน้ำเชี่ยสิมาเว้าให้ฟังเด้อค่ะ
ครับผม
แล้วก็ อัน บัดนี้ก็เลขร้อยเพิ่นก็รอเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่นก็โทรมาหลายคนเลขร้อยคือน่าให้ เลขร้อยนี่เพิ่นก็ให้ทางช่องน้ำเชี่ย
ครับ
มาแต่ผู้เดียวก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ
เพิ่นให้มา
เพิ่นให้มาค่ะท่านผู้ชม
ครับเฉพาะน้ำเชียอย่างเดียวเด้อครับผม
ค่ะ ก็เพิ่นก็ให้น้ำเชี่ยมา ก็ขออนุญาตเพิ่นก็ยังบ่ทันให้ลงเนาะ
ครับผม
ค่ะเพิ่งจะให้ลงค่ะท่านผู้ชม
ครับนี่วิวงามเนาะพี่น้องเนาะกับดอกกัน ไม้ดอกเฟื่องฟ้าครับผมเป็นสวนดอกเฟื่องฟ้าได้อครับผมเอาพี่น้องมาเบิ่งแนวทางตัวเลขของหลวงพี่ปริศนาเลขบนครับผมงวดวันที่1พฤศจิกายนเด้อครับผม ซ้ายมือก็จะเป็นงวดว่าหันเด้อครับพี่น้องเพิ่นให้7บนมาเนาะเขาเต็มๆเลยครับผม ครับ จับคู่บักเขาครับผม น้ำเชี่ยนอธิบายงวดนี้นะครับผม
ค่ะหลวงพี่เพิ่นก็ให้เด่นบนหาเด้อค่ะ บ่แน่หลวงพี่อาจจะ มาทำสถิติบนเนาะ
ครับผม
ค่ะ ล่างเพิ่นก็หลุด3งวดเพิ่นบ่เคยเป็นจังซี่แหมค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าพี่น้ำเชี่ยก็จดสถิติเพิ่นไว้แล้วก็คือพ่อหลองเนาะ
ครับ
ค่ะพ่อสำเนียงปลาเล็กจังซี่ค่ะปู่เขาใหญ่น้ำเชี่ยสิจดสถิติไว้ค่ะ กับหลวงพี่เพิ่นหลุดล่างมา3งวดแล้วก็เป็นที่ว่าแปลกมากเลยเนาะ
ครับ
ค่ะดันมาบนค่ะสำหรับอันนี้แล้วค่ะนี่
ครับเขาบนได้บัดนี้คือว่าคือยังน้ำเชี่ยว่าครับผมหรือว่าเพิ่นจะทำสถิติบนใหม่ครับผม
ค่ะ ค่ะ <laughs> เพิ่นก็บอกว่า มั่นใจคักน้ำเชี่ยค่ะ น้ำเชี่ยก็ขอ ขอบพระคุณหลวงพี่เนาะ
ครับผมขอบพระคุณหลวงพี่เด้อครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะท่านผู้ชมเลขเพิ่นก็งามอยู่ค่ะท่านผู้ชมนี่งามงามอยู่ค่ะ
ครับ จัดหาลอตเตอรี่หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อครับพี่น้องครับผมแนวทางตัวเลขครับผม
ค่ะ ค่ะแคปเอาเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อใหญ่แม่ใหญ่ทางบ้านค่ะน้ำเชี่ยก็สิบ่แซ่ตัวเลขโดนเด้อค่ะเพราะว่าน้ำเชี่ยก็มีบทเรียนแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมก็เส้นเคยเนาะค่ะงามบ่ค่ะเบิ่งแหน่ปาดงามข้างนอกเบิ่งแหน่นี่
ครับ
พูดน่ะ ค่ะ หม่องงามๆวิวสวยเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อันพี่น้องเพิ่นสิเบื่อบรรยากาศโตะอยู่เฮียน
ลองเพิ่นลางเที่ยเพิ่นก็อยากเห็นหน้าน้ำเชี่ยอยู่ดิ
อันเดี๋ยวรอคลิปหน้าเด้อค่ะท่านผู้ชม
<laughs> ครับ
อันช่วงนี้กำลังเครียดค่ะ <laughs> แต่ว่าก็มีพี่สาวเพิ่นนั่น สิซอยเหลืออยู่ดอกค่ะท่านผู้ชมเพิ่นนั่น ซอยเหลือส่องน้ำเชี่ยเนาะ
ครับผมหาทางแก้ไขซอย
ค่ะ หาทางแก้ไขซอยน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณเพิ่นเด้อค่ะเอาค่ะมีตั้งแต่คนน้ำจิตน้ำใจดีๆงามๆเนาะ
ครับผม
ค่ะ เพิ่นก็ พยายามหาทางซอยน้ำเชี่ยค่ะ น้ำเชี่ยขอขอบพระคุณพี่น้องที่บ่ว่าสิไปไสเพิ่นก็สิตามคือเก่าค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อกับแม่ทางบ้านค่ะกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเก่ามาเชียร์ น้ำเชียร์เนาะค่ะ
ครับผม
บ่ถิ่มบ่ป๋าน้ำเชียร์บ่มีหยังตอบแทนก็ขอให้มีแต่เงินไหลกองทองไหลมาเงินบ่ขาดมือเนาะ
ครับผม
เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง FC ติดตามทางช่องเก่ามาเชียร์ขอให้เพิ่นอย่าเจ็บอย่าจนมีแต่คำว่ารวย สำหรับคลิปนี้เว้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง FC สุขุสุคนขอให้มีแต่คำว่า อย่าเจ็บอย่าจนรวยอย่างเดียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับพี่น้องครับก็ได้เห็นแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางตัวเลขของ หลวงพี่ปริศนาเลขบนเด้อครับผมครับ ก็เอาเป็นแนวทางครับผม เลขก็มีเขามีหลุดก็เอาเป็นแนวทางพิจารณาเบิ่งสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1พฤศจิกายนนี่ครับพี่น้องครับ ครับผม